สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านนะครับผมที่ติดตามไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านป่ายางนะครับ ตำบลหนองอ้อ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนาปีนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จหรือยัง ตอนนี้สุโขทัยเริ่มตีดินแล้วนะครับ วันนี้มาติดตามรถใหม่ครับผม รถตีดินหรือรถพรวนดินนะครับ นะฮะ วันนี้เพิ่งออกมาเลยนะครับ ทำงานวันแรกนะครับ ของคุณกำปั่นนะครับ ท่าชัยนะครับ นี่คุณกำปั่นนี่ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ รถเกี่ยวนะครับ ของเจ้าวช้างไวไฟ วันนี้นะครับ ออกรถตีดินมานะครับ ก็มาติดตามนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ของรถตีดินว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รถที่ออกแบบมาเพื่องานลุยงานลมครับ ด้วยรูปลักษณ์นะครับ แข็งแรงทนทาน ตีดินลึกรวดเร็วนะครับ ตอบโจทย์ทุกสภาพการใช้งานนะครับ ที่สำคัญนะครับ ช่วยลดปัญหาการจุดเผาตอซังข้าวครับนะฮะตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ปัญหานะครับ PM นะครับ ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ ตัวนี้เลยครับ รถตีดินครับผม ของ KASETPHATTANA นะครับ ตีดินลึกตีรวดเร็วนะครับ ลุยเร็วลึกแน่นอนนะครับ ช่วยลดปัญหาการจุดเผาตอซังข้าวครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับทุกสาขาเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอพาน นะครับ สุโขทัยนะครับ ที่ใกล้ๆแยกบางกระจาย นะครับ แล้วก็ นครสวรรค์นะครับอยู่แถวๆเขาหนอนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับพิษณุโลกนะครับ โซนภาคอีสานนะครับ ก็จะมี ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางเข้าไปในเมืองนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่นครราชสีมาอำเภอโชคชัยครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้าไปได้ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีโปรโมชั่นของ10 มกราอยู่สนใจสอบถามกันเข้าไปได้ครับผม นะครับผ่อนแบบรถยนต์เลยนะครับดาวน้อยผ่อนนาน นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ก็เรียนเชิญเลยครับผม นะครับนี่ครับตัวนี้รถตีดินนะครับ ครับเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับ P11C ครับ โรตารี่นะครับ2.80 เมตรครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปั๊มมอเตอร์ ใหม่แน่นอนนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับอะไรพวก roller นะครับล้อนำโซ่ track นะครับนำเข้าจากต่างประเทศครับ ของใหม่ไม่ต้องกลัวพังครับผม อยู่ลุยงานกันตรงนี้ลุยๆเลย นะครับ อะไรแท้นะครับ ที่สำคัญรับประกันด้วย นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ มีสาขานะครับ รองรับในการที่ท่านจะช่วยเหลือท่านในเรื่องของอะไหล่นะครับนี่ นะครับทักทายนะครับคุณโดนัทนะครับราคาเท่าไหร่ครับอ้าวเดี๋ยวแอดมินนะครับ ทักทายหน่อยนะครับต่อกลับนะครับผม มีรถพร้อมส่งครับไม่ต้องกลัวครับผมนี่ นะฮะเปิดศักราชใหม่นะครับ ปีม้าปีทองนะครับปีม้าทอง นะครับคันนี้คันแรกเลย นะครับผม แล้วก็เป็นไลฟ์สดคันแรกด้วยแล้วก็เป็นรถคันแรกด้วยนะครับของคุณกำปันท่าชัยนะครับใครที่อยู่แถวๆบ้านป่ายางนะครับตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับต้องการรถตีดินคุณภาพนะครับเนี่ยตีแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับนาลมนาดอนตีได้หมดนะครับ นาแห้งนาเปียกนาฉ่ำตีได้หมดนี่ดูนะครับสภาพ นะครับเราออกแบบมาบอกแล้วนะครับเพื่อลุยทุกงานครับ นี่ พื้นที่อื่นๆนี่ก็ พื้นที่ราบๆนะนี่อันนี้งานแรกเลยนะครับตี ปิดเลยนะครับตอซังข้าวนะครับไม่ต้องจุดเผาตีทับไปเลย วันนี้มาให้ดูประสิทธิภาพนะครับ ในการทำงานจริงๆนะครับวันแรกเลยนะครับวันนี้นะฮะ ดูว่าของเขาของแท้ครับของแท้ นะครับ และที่สำคัญนะครับเราไม่ได้แต่ขายอย่างเดียวนะครับ เรามีในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับ เราขายมากว่า50กว่าปีแล้วครับผม ยืนเคียงข้างความสำเร็จของเกษตรกรไทย นะครับวันนี้นะครับ ยังยืนยันนะครับว่าจะยืนหยัดนะครับอยู่เคียงข้างความสำเร็จของทุกท่านนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เข้ามาเลย อันนี้เป็นรถของลูกค้าลงงานวันแรกจริงๆนะครับนี่ นะครับ อันนี้โซ่แท็ก50ข้อนะครับ นี่ไฟหน้าใหม่นะครับ ตู้แอร์ใหม่เป็นตู้แอร์แบบไฟฟ้าด้านบน นะครับ หัวแอร์ยกสูงซ่อมดูแลง่ายไม่ต้องกลัวนี่ครับ รถใหม่อะไหล่แท้นะครับไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องกลัวเจ๊งนะครับ ไม่งั้นเราไม่อยู่มา50กว่าปีครับ เจ้าช้างไวไฟยืนอยู่เคียงข้างเกษตรกรไทยตลอดมานะครับ ครับวันนี้เราก็มาดูนะครับนี่ อันนี้เป็นแปลงนาเก่านะครับ ก็จะมีทั้ง ข้าวที่ขึ้นมา ต้นหญ้าที่ขึ้นนะครับ อันนี้ตีทับไปเลยนะครับดูความเรียบ ความลึกนะครับ เป็นไงครับ เจ้าช้างไวไฟ นะครับสนใจทักทายกันมาได้ครับทุกสาขานะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับตาม โพสต์ใต้โพสต์ของไลฟ์สดนี้นะครับนี่ ประชาสัมพันธ์ข่าวนิดนึงครับท่านใดที่ยัง ต้องการพิสูจน์ นะครับ ว่ารถตีดินเป็นอย่างไงบ้างนะครับ วันอังคารที่ 20 มกรานี้นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทดลองขับนะครับรถตีดิน ครับรุ่นนี้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นรถที่แบบ full option นะ full option เลยนะท่านใดที่อยากจะลองขับนะครับ ติดต่อทักทาย กันเข้ามาในเพจนี้เลยนะครับเราโพสต์ไปแล้วนะครับในส่วนของการทดลองขับรถตีดินวันอังคารที่ 20 มกรานี้นะครับที่บ้านทุ่งรวงทองนะครับตำบลบ้านซ่านอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยอีกเหมือนกัน นะครับอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้สุโขทัยเริ่มเตรียมพื้นที่แล้วนะครับมีการเตรียมตีดินแล้วนะครับเตรียมทำนาปัง นะครับท่านใดที่อยากจะทดลองขับนะครับติดต่อเข้ามาได้อยากจะไปชมเชิญได้นะครับทักทายกันเข้ามานะครับลงชื่อไว้นะครับเดี๋ยวให้แอดมินนะครับ ลงชื่อไว้ท่านสามารถที่จะไปทดลองขับ รถตีดินในวันนั้นได้เลย นะครับและนี่นะครับ เราอยู่กันที่บ้านป่ายางนะครับ ตำบลหนองอ้อ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย รถตีดินคันแรกของปีนะครับ ทำงานวันแรกด้วยนะครับคนขับก็เพิ่งเคยขับครั้งแรกด้วย นะครับแต่ตีได้เนียนมากเพราะว่าเคยขับรถเกี่ยวมาแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับผลงานการตีดินนะครับอย่างที่บอกนะครับนี่ ตีเร็ว ตีลึกนะครับนี่ตีพร้อมหว่านเลยนี่ตีพร้อมซังเลยครับตีพร้อมต้นหญ้าต้นข้าวเลย นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับ P11C นะครับ โรตารี่นะครับ2เมตร80นะครับ โซ่แท็ก50ข้อนี่นะครับตัวนี้เลย นะครับตู้แอร์ใหม่หน้ากากใหม่ เป็นไงสวยไหมนะครับนี่สนใจนะครับทักทายกันเข้ามาได้ ครับทุกสาขา นะครับรถมีให้แน่นอนนะครับไม่ต้องรอนาน นะครับท่านใดที่ต้องการรถนะครับเอาไปใช้งาน นาปังปีนี้นะครับทักทายกันเข้ามาครับ สวัสดีครับช่างกุ้งชัยภูมินะครับผมบอกราคาครับเดี๋ยวแอดมินทักทายเข้าไปเลยครับผมนี่ นะฮะอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวนะครับ มีการติดตามนะครับไลฟ์สดในเรื่องของการทำงาน ว่าเป็นยังไงบ้างและนี่ก็เป็นคันแรกวันแรกปี ของปีนะครับนี่ปีม้าทองนะครับ รับงานเลยนะครับ รวยๆเฮงๆครับผมเป็นรถของคุณกำปั่นนะครับท่าชัยนะครับคุณกำปั่นท่าชัย นะครับอยู่ที่บ้านป่ายางนะครับตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนั่นเอง นะครับวันนี้ก็ลงงานวันแรกนะครับ ทางในส่วนของทีมงานเจ้าช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายนะครับหรือทีมสื่อสารวันนี้ก็ มาติดตามดูนะครับว่ารถออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเอามาทดลองกันให้เห็นเลย นะครับผม ขับขวาหรือขับซ้ายโอ้ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เหมือนกับรถเกี่ยวข้าวนะครับก็คืออยู่ตรงกลางแต่ถ้าท่านต้องการที่ให้อยู่ซ้ายอยู่ขวาสามารถแจ้งได้ครับปรับเปลี่ยนได้ครับไม่มีอะไรตายตัว นะครับผม นะครับแล้วตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับ ตู้แอร์ใหม่ครับหน้ากากใหม่นะครับตู้ยกสูงครับ นะครับซ่อมแซมดูแลง่ายนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบระบบไฟฟ้านะครับอยู่ด้านบนนะครับ เย็นฉ่ำๆนะครับไม่ต้องกลัวแดดนะครับลุยกันยาวๆได้เลย นะครับ นี่ครับดูครับดูการตีครับ ความลึกนะครับของโรตารี่ตีเรียบไหม นี่เนียนกิฟครับผมคุณเปรมขอบคุณครับพี่ นะครับนี่ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับปัญหาเรื่องหมอกควันนะครับหมอกฝุ่น PM นะครับ 2.5 ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับมีนโยบายของทางภาครัฐนะครับ ก็เริ่มมีกฎเกณฑ์เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยตอบโจทย์ได้ นะครับไม่ต้องจุดเผานะครับไม่ต้องจุดเผาตอซังข้าวนะครับ ตีปุ๊บพร้อมหว่านได้เลยนะครับเนี่ยดูนะครับดูการตีครับและนี่ก็งานแรกครับผมก็ถามว่าลมไหม ลมครับ เป็นบางจุดนะครับ นาลมตีได้ นาแห้งก็ตีดีครับผมไม่ต้องกลัว นะครับ และที่สำคัญนะครับของเรานะครับเจ้าช้างไวไฟ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ยืนอยู่เคียงข้างเกษตรกรมานะครับ50 กว่าปีแล้วครับผม เราไม่ขายทิ้งขายขว้างนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ มีศูนย์บริการอะไรนะครับเกือบทุกที่นะครับ ของพื้นที่ ในการทำไร่ทำนานะครับติดต่อสอบถามได้ครับผมท่านใดที่สนใจนะครับรถไม่ต้องรอนานครับ รับรถได้เลย ขออภัยครับสัญญาณขาดหายไปนิดนึง นะครับนี่โอ้โหเหลือๆครับ กำลังเหลือๆนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับ P11C นะครับ320เทอร์โบครับผม ครับหางโรตารี่นะครับ2.80 เมตรนะครับผมนี่ปั๊มไฮดรอลิกมอเตอร์นะครับอีตันนะครับเดอ54นะครับใหม่ครับ นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมอะไรต่างๆนะครับโซ่ล้อนำ โรลเลอร์อันนี้ก็นำเข้าจากต่างประเทศของเราใช้ทนใช้นานแน่นอนครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมกับเจ้าช้างไวไฟนะครับ รถตีดินนะครับรถที่ออกแบบมาเพื่องานลุยงานหล่มครับ ด้วยรูปลักษณ์แข็งแรงทนทาน ตีดินลึกรวดเร็วนะครับตอบโจทย์ทุกสภาพการใช้งานครับ ช่วยลดปัญหาการจุดเผาตอซังข้าวครับ สนใจทักทายกันเข้ามาได้ นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะทดสอบนะครับหรือทดลองขับรถตีดินเรียนเชิญครับวันอังคารที่ 20 มกรานี้นะครับ ที่บ้านทุ่งรวงทองนะครับตำบลบ้านซ่านอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อทักเพจเราเข้ามาครับลงชื่อกับแอดมินไว้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวพอวันที่ 20 นะครับท่านก็ไปทดลองขับกันได้เลย นะครับวันนั้นท่านจะได้เจอกับรถตีดินที่ เต็มที่นะครับออปชั่นเต็มที่เลย นะครับ ครับ ก็ฝากรูปสวยๆไว้ครับ นี่นะครับยามเช้าแดดร้อนนะครับ อันนี้ล้อนำ20นะครับลิ้นเฟือง29ซี่ครับผมก็ฝากรูปสวยๆไว้นะครับตอนนี้มีฝุ่นอากาศร้อนนะฮะ ก็ท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะครับวันที่20นะครับมกรานี้นะครับ บ้านทุ่งรวงข้าวนะครับบ้านทุ่งรวงทองนะครับตำบลบ้านซ่านอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย นะครับฝากรูปสวยๆไว้นะครับสำหรับรถตีดินคันใหม่ คันแรกของปีม้าทองนะครับปีนี้ครับเฮงๆรวยๆนะครับ คุณกำปั่นท่าชัยครับผม